สมาชิกใหม่ของเรานะครับที่ขันอาสาเข้ามาแข่งขันในวันนี้ ขอเรียนเชิญคุณผาภพ ธรรมธนชัยขึ้นมาจับ
ท่านประธานการฝึกพูดแบบฉับพลัน
คำถามครับ
มวลมิตรสโมสรทุกท่าน สำหรับการทำผิดกฎจราจรของผมนะครับ ก็คือมันทุกคนนะครับก็คือ มีการทำผิดกันทั้งนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วยความตั้งใจหรือ การประมาทพลาดพลั้งก็ตามนะครับสำหรับ กฎหมายที่ออกขึ้นมาใหม่เพื่อปรับเพิ่มโทษสำหรับคนที่ทำผิดกฎจราจรนะครับ ผมมองว่าเป็นการ รักษากฎวินัยจราจร แล้วก็ทำให้คนผู้ขับขี่ มีสมาธิแล้วก็ความรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้น แล้วก็ตระหนักถึงความอันตรายที่จะเกิดขึ้นบนท้องถนน ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นจาก ความประมาทหรือความตั้งใจของเรา หรือ จะเกิดขึ้นกับตัวเราเอง หรือ ทำให้ เกิดอุบัติเหตุต่อผู้อื่น ไม่ว่ามันจะ ร้ายแรงหรือ ไม่ร้ายแรงเงี้ยครับ สำหรับผมคิดว่า ไม่ว่าการ โทษปรับจะถูกหรือแพงเนี่ย เราควรที่จะมีสติในการ ขับขี่รถบนท้องถนนเพื่อตัวเราเอง ครอบครัวแล้วก็คน ผู้อื่นที่ใช้ท้องถนนร่วมกับเราครับ ฉะนั้น การเพิ่มโทษค่าปรับในส่วนของการทำผิดกฎจราจร ผมมองว่าเป็นเรื่องที่สมควรและเราทุกคนควรที่จะ รักษากฎเกณฑ์นั้น ไม่ว่าเราจะ ออกมา ทำธุระบนท้องถนน ด้วยความรีบเร่งหรือว่า ความ ไม่ประมาทก็ตามนะครับ ก็คือถ้าเรา มีความ ตั้งใจในการขับขี่แล้วก็จะไม่โดนโทษปรับแน่นอนครับขอบคุณครับ
ท่านประธานฝึกการพูดแบบฉับพลัน มวลมิตรสโมสร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ สำหรับการ หลอกลวงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันเนี่ยจะมีการหลอกลวงที่หลากหลายรูปแบบมากเลยค่ะ แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเจอในรูปแบบไหน ส่วนในช่องทางการของการใช้ หลอกลวงแบบรูปแบบในสื่อออนไลน์เนี่ยค่ะ จะมีเยอะมากเลย ทั้ง การหลอกให้เราไป ลงหุ้นอะไรแบบนี้ค่ะ และ สำหรับในการจัดการที่จะแก้ไข ไม่หลีกเลี่ยงไม่ให้พบ กับการหลอกลวงในสื่อออนไลน์ต่างๆ ก็จะเป็นการ ตระหนักรู้ค่ะ ใช้สติในการคิดไตร่ตรอง ว่าสิ่งไหนมีความน่าเชื่อถือว่าเราจะ ไม่เป็นเหยื่อ ไม่หลงเป็นเหยื่อของสื่อ ที่หลอกลวงต่างๆ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ และ หลีกเลี่ยงการ สนทนาค่ะ ถ้าบางทีจะมีโทรศัพท์มาจาก ไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นนอกเวลาวันหยุดราชการ ซึ่งมันมีความเป็นไปไม่ได้เลย เราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงไม่สนทนาไม่เป็นไปเป็นเหยื่อด้วยค่ะ สำหรับในส่วนตัวของดิฉันเองนี่จะมี ทุกวันเลยค่ะ สำหรับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เราจะต้อง ช่วงนี้เราจะต้องฝึกต้องสอนให้กับผู้สูงวัยในชุมชนด้วยเนาะค่ะ เพื่อที่จะไม่เป็นเหยื่อ ไม่พลาดพลั้ง แล้วก็ไม่เป็นเหยื่อให้ความรู้ กับ ผู้พ่อแม่ผู้ปกครองที่อาจจะไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ การที่จะหลอกไปเป็นเหยื่อนะคะ เราจะต้องมีสติในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารค่ะ
การฝึกพูดฉับพลัน มวลมิตรสโมสรทุกท่าน คำถามที่ว่า มีพระที่สึกออกมาบางรูปนั้นได้กล่าวโจมตีพระเถระบางรูปที่เป็นชั้นผู้ใหญ่นะคะ ว่ามีการหลงยศ หลงอำนาจ หลงบารมี ในความคิดเห็นส่วนตัวของดิฉันนั้น คิดว่าการที่เราจะกล่าวโจมตีบุคคลท่านใดไม่ว่าจะเป็นไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกล่าวโจมตีพระหรือการกล่าวโจมตีใครก็ตามสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของดิฉัน ไม่นิยมการกล่าวโจมตีค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้สึกที่ไม่เห็นด้วย ดิฉันก็เลือกที่จะไม่กล่าวโจมตีออกทางสื่อโซเชียลออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ เพราะบางครั้งข้อมูลที่เราทราบมา ก็อาจจะมีทั้งข้อมูลที่เป็นความจริง หรือบางข้อมูลเราก็อาจจะไม่ทราบว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะไปกล่าวโจมตีใครถึงแม้ว่าท่านจะประพฤติตัวไม่ดี แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริง ถ้าท่านประพฤติตัวไม่ดี ดิฉันคิดว่าสังคมก็จะต้องรับรู้ได้แล้วในส่วนตัวของท่านพระเถระรูปนั้น ก็จะต้องได้รับสิ่งที่ผลลัพธ์จากการกระทำของท่านเองโดยที่เราไม่ต้องไปกล่าวโจมตีออกทางสื่อค่ะ เพราะว่าการกล่าวโจมตีไม่ว่าจะเป็นการกล่าวโจมตีใครก็ตามนะคะ มันเป็นเรื่องที่คิดว่าเราไม่ควรที่จะกระทำค่ะ ควรที่จะประนีประนอมแล้วก็ให้ใครก็ตามที่ทำไม่ดีก็จะได้รับผลการกระทำนั้นจากสังคมขอบคุณค่ะ
ท่านประธาน ฝึกพูดแบบฉับพลัน มวลมิตรสโมสรทุกท่าน โรคโควิด ดิฉันประสบด้วยตัวเองแล้วค่ะ คือสัปดาห์ที่ผ่านมา ติดโควิด 2019 ซึ่งอาการข้างเคียงมากเลยค่ะ ไอ แล้วก็ทานอะไรไม่ได้2วัน น้ำหนักลงค่ะ จาก 55 เหลือ 52 กว่าจะทานอะไรได้ก็วันที่ 3 ค่ะ แต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือลองโควิดค่ะ ลองโควิด ซึ่งต้องเตรียมตัวให้ร่างกายแข็งแรง แล้วตอนนี้ ก็ออกกำลังกายตลอดทุกวันค่ะ แต่ว่าระบบ การหายใจหรือว่า ความแข็งแรงของร่างกาย จะรู้สึกตัวเองว่า มันน้อยลงค่ะ น้อยลง เหนื่อยง่าย ค่ะ ซึ่งดิฉันไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครเลยค่ะ อยากให้ป้องกันกันดีๆนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้ตั้งตัวค่ะ ติดจากเพื่อนร่วมงาน เราไปข้างนอกเราป้องกันตัวเองตลอดค่ะ แต่ว่าพอเข้าไปทำงาน ก็ยอมรับว่า อยู่ในห้องทำงานเนาะ เราคิดว่ามีการสวอปทุกๆวันจันทร์ แต่ไม่คาดคิดค่ะ แป๊บเดียวถอดแมสอยู่ในห้องแอร์ มีคนมาจามในห้องอะค่ะ <laughs> เราไม่รู้แป๊บเดียวเองค่ะ แล้วเราก็ออกไปข้างนอกอีก เราก็ห่วง แล้ว วันนั้นก็มีกิจกรรมไปอยู่กับเด็กๆ เราก็หวั่นใจ เอ้า ตายละ เจอวันอาทิตย์ มาเรียนวันเสาร์ มีแค่1ขีดค่ะ แล้วพอตอนเช้าวันอาทิตย์ เรารู้สึกอาการไม่ดี ยังบอกพี่อ้อยเลยว่า เฮ้ยพี่หนูอย่าใกล้หนูเลย ตอนนี้หนูกำลังวิตกตัวเองอะค่ะ วันอาทิตย์เจอจริงๆค่ะ แล้วก็กักตัว10วัน เพิ่งทำงานได้3วันค่ะ แล้วตอนนี้ก็ขอฟื้นฟูร่างกายตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านประธานการฝึกพูดแบบฉับพลัน มวลมิตรสโมสร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ปัจจัย 4 ของคนเรานั้นมีเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค และก็ที่ปัจจัยผ่านมาก็คือโทรศัพท์มือถือหรือว่าการสื่อสาร เพราะว่าทุกวันนี้ แทบ โทรศัพท์มือถือนั้นแทบจะเป็นทุกอย่างของร่างกายเราเลย ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร นาฬิกา กล้องถ่ายรูป หรือว่า ทุกๆอย่างที่เราปรารถนา ทั้ง Google Facebook Line YouTube หรือว่า TikTok ดังนั้น แทบจะขาดไม่ได้เลยโทรศัพท์มือถือของเรานั้น บางท่าน ถ้าลืมโทรศัพท์มือถือ แทบจะกระวนกระวาย ทำอะไรก็ไม่เป็น หงุดหงิด ผ่านหาเรื่องคนในครอบครัว ถ้าแบตหมด ก็พยายามที่จะสรรหา มาชาร์จจนได้ กลางคืนไม่หลับไม่นอน มัวแต่ดู TikTok เช่นอาจารย์บางท่านตอนนี้เป็นดาว TikTok ของเราไปละ ซึ่ง บางครั้ง โทรศัพท์มือถือนั้น เปรียบเสมือน หน้าต่าง ของเรา เช่น เราอยากจะไปในทวีปไหน หรือว่าเราอยากจะไปท่องเที่ยวที่ไหน เราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่นั่น ขอให้เรามีโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ต ดังนั้นโทรศัพท์มือถือจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญของเราที่เราไม่ควรพลาด แต่ทีนี้โทรศัพท์มือถือมีมากมายหลายยี่ห้อ ท่านเลือกสรรที่เหมาะสมกับท่าน ขอให้ใช้แต่ความพอดี อย่าเดือดร้อนคนในครอบครัวก็พอครับผม
ท่านประธานการฝึกพูดแบบฉับพลัน มวลมิตรสโมสร คณะกรรมการทุกท่าน อาหารไทย3อย่างที่กล่าวมานั้น ถ้าจะถามว่า ดิฉันชอบอะไรนะคะ ก็คงจะเป็นไข่เจียวปูค่ะ เพราะว่า ดิฉันไม่ทานเผ็ด แล้วก็เพราะว่าเป็นโรคกระเพาะนะคะ จะ ไม่ทานเผ็ดช่วง10ปีมานี้จะไม่ทานเผ็ดเลย ก็ส่วนใหญ่ก็ น่าจะเหมือนไข่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไข่เจียวปู ก็มีเนื้อปูซึ่งเป็นโปรตีน ดิฉันคิดว่า ท่าน อาจารย์ชัยณรงค์ใช้คำว่า soft power ไม่แน่ใจว่าท่านหมายความว่าอะไร แต่คิดว่าที่ฉันใช้ภาษาอังกฤษกับคำว่า soft power ก็เลยทำให้ดิฉันคิดถึงสมัยที่ดิฉันไปอยู่ต่างประเทศ คำว่า soft power ก็ ให้พลังงานนะคะ ให้พลังงานไม่มาก ก็เป็นพลังงานที่ดี ไข่ก็เป็นพลังงานที่ดี ปูก็เป็นเนื้อปู ซึ่งก็เป็นโปรตีนอีกชนิดหนึ่ง แต่สมัยที่ดิฉันไปอยู่ต่างประเทศ อาหารไทยเป็นอาหารยอดนิยมอันดับหนึ่งของโลกนะคะ ชาวต่างชาตินิยม อาหารไทยมากๆเลย แล้วโดยเฉพาะข้าวซอยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ แล้วก็ข้าวซอยก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ ใครมาเชียงใหม่แล้วไม่ได้กินข้าวซอยก็เหมือนกับมาไม่ถึงนะคะ แล้วก็ส่วนข้าวซอยสำหรับต่างชาติเนี่ย พวกเขาชอบมากๆเลยค่ะ ก็ เป็นอันดับหนึ่ง ที่ไม่น่าสงสัยอยู่แล้วนะคะ ส่วนไส้กรอกอีสานดิฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่า มันอยู่ข้างนอกนะคะ มันจะมีควันมีแมลงวันมีอะไรมากมาย ก็ ไม่น่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีนะคะ แต่ว่า ในความเป็นคนไทยดิฉันมีความภูมิใจกับอาหารไทยแน่นอนค่ะ แล้วก็จะนำเสนอไข่เจียวปูอีกเมนูหนึ่งให้ชาวต่างชาติค่ะ